รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปังมาแล้วค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์แปดโมงตรงแบบนี้นะคะ อยู่กับเดียแล้วก็กันค่ะ
ครับผม ใช่ครับผมวันนี้ก็มีเรื่องราวมากมายที่คนได้ติดตามแล้วก็ได้รู้กัน
ใช
นะครับเรื่องแรกครับกับช่วงรู้ไปหมดครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ
่ มา
ความสำคัญของ sport bra
ทำไมต้องมีขยับอย่างนี้ด้วยไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ผมชอบมากเลย
คุณชอบ sport bra เหรอ
ผมชอบคุณใส่ sport bra มาก
<laughs>
คุณเซ็กซี่จริงๆโหคุณคุณไอจีคุณก็อัพนู่นอัพนี่เยอะแยะ
เห็นตอนไหน <laughs> คนออกกำลังกาย
ถึงผมจะนับถือคุณว่าคุณเป็นพี่สาวผมน่ะแต่บางรูปคุณก็แบบ บางทีคนแพ้อะไรขาวๆผมก็ นะ
<laughs> ปวดหัวจริงๆ
นิดนึง เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่
ดี คือเรื่อง sport bra อะถ้าจะมองให้เซ็กซี่ก็เซ็กซี่ได้ แต่ถ้าเกิดจะมองให้มันเป็นกีฬา มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะ
อ่ะ
มันเป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับการออกกำลังกายของผู้หญิงเนี่ย
ใช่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  มันมีประโยชน์มันมีประโยชน์
ใช
ไม่ใช่แค่แต่งให้สวยไปวันๆ
่ ใช่ แล้วนี่เป็นคนออกกำลังกายอ่ะ ไม่ชอบใส่เสื้อด้วยใส่แค่ sport bra จบเลย
ไม่ใส่เสื้อ
แต่ใส่
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรล่ะ แต่
ออกกำลังกายเมื่อไหร่
ใส่ sport bra ไง
อ๋อใส่ sport bra
ใช่ เออเพราะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงนะกันไม่ช่วยพูดเลยอ่ะคุณผู้ชมพอเรื่องเนี้ยคือการนั่งยิ้มอย่างเดียวเลยอ่ะมันมีความสำคัญนะคะสำหรับการออกกำลังกายโดยเฉพาะกับผู้หญิง
โอเค ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันว่า sport bra เนี่ยมันสำคัญยังไงไม่ใช่แค่เอามาถ่ายรูปสวยๆหรอก
มันมีประโยชน์กับผู้หญิงเพราะฉะนั้นคุณต้องใส่เลยคุณผู้หญิงทั้งหลายที่จะออกกำลังกายคุณต้องซื้อมาใส่ คุณจะมาใส่เสื้อโค้งๆออกกำลังกายเงี้ยมันไม่ได้
เออไม่มันไม่สะดวกสบาย
เดี๋ยวมันจะมีรู้ว่าเอ้ยมันมีโทษยังไง
อ่า
นะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ส่วนช่วงต่อไปนะครับกับเรื่องดังปังๆครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นกับตัวผมเองด้วยแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่
ยังไง
ประสบปัญหานี้เหมือนกัน กับช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับที่เราเนี่ยต้องอยู่บ้านกัน
ค่ะ
ทำงานที่บ้าน work from home กันทำให้หลายคนเนี่ยน้ำหนักตัวขึ้นตอนลอกแรกเนี่ยทำผมเนี่ยเจอปัญหานี้มาแล้ว
จริงป่ะขึ้นกี่กิโล
น้ำหนักขึ้น ประมาณ หกเจ็ด โลได้ตอนนั้น
อุ้ยจริงเปล่า
จริงแต่ตอนนี้นะครับระลอกสี่มาเนี่ยนะครับแหมไม่ได้กินผมหรอกเพราะผมเนี่ยรู้แล้วผมจับทางได้แล้ว
นี่ อ่า
ขึ้นมาแล้วปุ๊บเราต้องแก้ไขตัวเองครับออกกำลังกายปั่นจักรยาน
จาก ขึ้นหกกิโลรอบนี้ผมจะขอแค่ห้าพอ
เฮ้ยต้องให้ได้หกเจ็ดดิต้องให้มากกว่าเดิมต้องลดให้ได้มากกว่าเดิม
อ๋อตกใจ <laughs> คือว่าต้องน้ำหนักเพิ่มให้ได้มากกว่าเดิม
ใช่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  ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงแล้วเก่งมา
ขอบคุณมากครับผม
กนี่ปรับตัวกันนะคะในช่วงนี้นะคะก็อยู่ในไหนที่เราเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันเพราะฉะนั้นการปรับตัวในเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายนี่ก็สำคัญที่สุดค่ะ
ถูกต้องนะครับผมและช่วง คิว แอนด์ เอ ครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิดเหมือนกัน
ค่ะ
นะซึ่งผมบอกเลยว่าทุกอาชีพหลายๆอาชีพประสบปัญหาแน่นอน
โดนหมด
แต่วันนี้จะมาเจาะจงเฉพาะเฉพาะอาชีพที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับกอล์ฟนั่นคืออาชีพแคดดี้
อืม
ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้รวมถึงผมด้วยว่าไม่รู้ว่ารายได้ของเขาเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ช่วงนี้ต้องกระทบแน่เลยอ่ะ
ใช่แล้วยิ่งเจอปัญหาโควิด สิบเก้า ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าต้องมีปัญหากับอาชีพนี้อย่างแน่นอนแล้วอยากรู้ว่าเขาเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไง
อืม ค่ะ
นะครับผมก็เดี๋ยวถามคุณอากันวันนี้
นะคะ ใช่ค่ะอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อน ช่วงหน้ามาเลยจ้ะ รู้ไปหมดความสำคัญของ sport bra สักครู่ค่ะ ชอบ
ครับต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆนะครับผมกับช่วงรู้ไปหมดครับ
ดูสดใสนะเราอะ
โหนี้ถ้าเปิดแมสมานี่เห็นน้ำลายไหลนะ
<laughs> ซับไว้นะ อันนี้ซับน้ำได้อยู่เนาะ
<laughs> ต่อไป เราจะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญของ sport bra กันครับผมนะฮะ
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงครับคุณผู้หญิงทุกท่านนะครับผมบอกเลยว่า
อืม
sport bra เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับการออกกำลังกายของผู้หญิง
ใช่
นะครับเพราะว่ามันช่วยป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บนะฮะหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าอกที่มันแบบมีการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ย safe ได้
อืม ดูเข้าใจเนาะ
เพราะฉะนั้นมันคือสิ่งสำคัญจริงๆคุณดูภาพเหล่านี้เป็นตัวอย่างนะครับผมบอกเลยว่าถึงเขาจะเป็นพี่สาวของผมแต่ผมอยากจะบอกว่าเขายังโสดอยู่ครับผู้หญิงคนนี้
คุณ <laughs>
คนอะไรทั้งสวยทั้งขาวทั้งเซ็กซี่ขนาดนี้
โอ้โห <laughs>
แล้วดูเขาใส่ sport bra แต่ละชุดนะครับ
พูดทุกเทปอะเอาจริง
คุณไม่มีคุณโสดได้ยังไงผมถามจริงๆโอ้โหโอ้โหขาว
<laughs> กันนี่พี่เอง
เนี่ยแล้วยิ่งคนที่แบบขาวๆแล้วใส่ sport bra ที่มันมีสีสันอย่างเงี้ยนะมันดูแบบมันทั้งแฟชั่นแล้วมันทั้งแบบ safe ด้วย
อ่ะมัน safe มัน safe จริงๆไม่ว่าออกกำลังกายที่บ้านออกไปยิมหรือออกไปสวนสาธารณะเนี่ยยังไงก็ต้องใส่นะคะบางคนอาจจะคิดว่าออกกำลังกายที่บ้านไม่ต้องใส่ก็ได้
มันแฟชั่นมันเซ็กซี่ โอ้ยใส่ใส่ใส่ทุกที่
กลัวตกใจมาก <laughs> คือต้องบอกว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะเสื้อชั้นในกีฬาเนี่ยเขามีการทำออกขายแล้วก็ลงโฆษณาอย่างเป็นทางการนะครั้งแรกเนี่ยก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สี่สิบหก ปีก่อนค่ะ
โอ้โห
โดยเป็นเสื้อชั้นในกีฬาสำหรับเล่นเทนนิสก่อน
อ่า
ชื่อว่า Free Swing Tennis Bra ค่ะยี่ห้อ Glamorize นะคะ
ครับ
มันสามารถพยุงหน้าอกเนี่ยได้ดีกว่าเสื้อชั้นในปกติแต่มันก็ยังไม่ดูคือมันยังดูไม่เหมือน sport bra ในปัจจุบันอยู่ดี
อ่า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 
เออนะคะเพราะฉะนั้นต่อมาก็เลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็เลยมีการพัฒนาเสื้อชั้นในกีฬาเนี่ยให้มันมีความกระชับมากยิ่งขึ้นรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายกับที่เราใส่ sport bra กันในปัจจุบันเรียกว่า jog bra
อ่าเริ่ม เริ่มใกล้เคียง
เริ่มใกล้แล้ว
ทุกวันนี้แล้วโดยผู้ออกแบบนะครับก็คือลิซ่าลินดาวนะครับแล้วก็ฮินดามิลเลอร์ซึ่งทั้งสองคนนะครับผมออกกำลังกายด้วยการจ็อกกิ้ง
อื
ก็คือคนออกแบบเนี่ยก็คือแบบชอบออกกำลังกายอยู่แล้วชอบจ็อกกิ้งอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยปัญหาจากการจ็อกกิ้งมันคืออะไร
ม อ่า
ก็เลยออกแบบบรานี้ขึ้นมา
ถูกต้องนักออกแบบหลายคนนะคะมันจะ วิวัฒนาการในการออกแบบหลายๆอย่างในโลกเราใบนี้มันมักจะเกิดจากปัญหาก่อน
อืม
พอมันมีปัญหาเสร็จปั๊บก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันดีขึ้นก็เหมือนกับสองคนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าวิ่งไปนานๆแล้วอ่ะเสื้อชั้นในที่ใส่อยู่มันทำให้เจ็บหน้าอก
เออ
วัสดุตัดเย็บอ่ะมันนิ่มไม่พอมันมีตะเข็บแล้วมันไม่ช่วยพยุงเวลาหน้าอกแบบว่าสั่นสะเทือนเลย
อ่า
วิ่งไปมันก็ต้องสั่นสะเทือนถูกไหม
โอ้อันนี้สำคัญนะ
อันสำคัญมากเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยตรงนั้นเขาก็เลยไปออกแบบค่ะเสื้อชั้นในที่มันเหมาะสมกับการสวมใส่วิ่งจ็อกกิ้ง
ครับ
ให้มันนุ่มสบายแล้วก็วิ่งไปนานๆเนี่ยรู้สึกโอเค
ครับผมครับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธนะครับพบว่าผู้หญิงที่ใส่ sport bra ที่เหมาะสมกับสรีระของตัวเองนะครับสามารถวิ่งมาราธอนได้ไกลขึ้น หนึ่ง ไมล์หรือว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตร
อืม
ในเวลาเท่ากันเมื่อเทียบกับผู้หญิงที่ใส่ sport bra ที่ไม่กระชับไม่เหมาะสมกับสรีระของตัวเองมันมีผลมากๆเลยนะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ มีผล
ผมเชื่อว่าเวลาที่เราวิ่งอ่ะแล้วพอมันแบบรู้สึกเจ็บปวดหรือว่ารู้สึกแบบไม่กระชับอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบต้องคอยจัดนู่นจัดนี่หรือว่า
จริง
ถ้ามันไม่สะดวกสบายถ้าคนที่มันแบบ firm อ่ะ
ใช่ใช่คือบางทีมันอาจจะมีความอายความเขินอะไรอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยนะคะ
เออ ครับผม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเลือก sport bra ให้เหมาะสมมันสำคัญจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดหน้าอกที่แบบมันไม่ได้รับการปกป้องอย่างเหมาะสมเวลาวิ่งเนี่ยผ่านไปนานๆมันเจอปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อยแน่นอน หรือเขาเรียกกันอีกอย่างว่า
โอ้
jogger's breast ค่ะ
ไม่โอเคมากๆเรื่องนี้
คือ ไม่โอเคมากสำหรับหน้าอกหย่อนคล้อยใช่ไหม
ใช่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 
เออนี่ค่ะดรเซเลสโคดแมนนะคะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายแล้วก็กีฬาของมหาวิทยาลัยแคนเบราที่ออสเตรเลียบอกว่าแค่หน้าอกของผู้หญิงอ่ะคุณผู้ชมเด้งขึ้นเด้งลงเพียงสองเซนติเมตรก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกเจ็บปวดไม่อยากออกกำลังกายแล้ว ไม่อยากทำอีกต่อไปยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่หน้าอกใหญ่แล้วก็ไม่ได้รับการปกป้องอย่างเหมาะสมเนี่ยนะคะหน้าอกเนี่ยสามารถเด้งขึ้นเด้งลงได้มากถึงสิบเก้าเซนติเมตรเลยนะคะ
บ้า
ในขณะที่วิ่งหรือว่าในขณะที่กระโดดถ้าเขาหน้าอกใหญ่มากอ่ะ
หู
อันถ้า
ไม่ผมกำลังรู้ว่าสิบเก้าเซนเนี่ยตีหน้า <laughs> โทษโทษโทษ มันอันตรายมากนะคุณ
ไม่ตีหน้านะคุณเลยหัวออก
ไม่แล้วมันอันตรายใช่ป่ะ
มันมันมันไม่สบายตัวจริงๆเวลามันวิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคมากมันหงุดหงิดแล้วอาจจะทำให้หลายๆคนอ่ะ
แล้วจากสิบเก้าอาจจะเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อไปได้ถ้าคุณไม่
เพราะเนื้อยานออกไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ ถ้าคุณไม่แบบว่า ทำให้มันแบบนะ
กระชับ
อยู่ทรงกระชับอยู่อะไรเงี้ยฮะ
ใช่นั่นแหละมันก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคเนี่ยนะคะที่ทำให้แบบว่าผู้หญิงเนี่ยไม่อยากออกกำลังกายก็ได้ดังนั้นการที่โดยเฉพาะอ่ะผู้หญิงวัยแรกรุ่นอาจจะคิดว่าหน้าอกยังน้อยอยู่
อ่า
หน้าอกเพิ่งขึ้นแต่ถ้าเขาได้เริ่มสวมใส่
ครับ
sport bra ที่มันเหมาะกับสรีระเนี่ยก็จะทำให้เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆได้เลย
ถูกต้อง
เออมีผล
นะครับ คุณเลือกเอาแล้วกันว่าคุณอยากออกกำลังกายต่อไปแบบอ่ะตอนแรกๆก็อาจจะแบบว่า ต้องลองทำใจก่อนอะลองสู้กับมันก่อนหรือว่าคุณจะเลิกเล่นกีฬาไปเพราะว่าคุณมีปัญหากับการออกกำลังกาย
ค่ะ ใช
นะครับผมมีการกล้ามเนื้อต่างๆแบบผิดรูปไปอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกเอา
่ แล้วเดี๋ยวนี้ จะบอกว่า sport bra ของสาวๆ มีให้เลือกเยอะมาก สีสวยๆ แบบน่ารักน่ารัก เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถใส่แบบว่าเป็นแฟชั่นได้เลย แล้วก็ได้การออกกำลังกาย
แต่ผมว่านะ
ได้ความมั่นใจ
ในปัจจุบันเนี้ยนะมันยังมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้อีกนะ
อะไรอ่ะ
คือมันวิวัฒนาการใช่ป่ะจากจากอดีตใช่ป่ะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามิดชิดไปนิดนึง
ใช่
มันสามารถทำให้มันแบบคล่องแคล่วได้กว่านี้
มันต้องใส่ยังไงเหรอกัน
สายไม่ต้องมีไหม
คุณค่ะมันมันจะยิ่งควบคุมไม่ได้ไปเลยไปกันใหญ่เลยนะ
เอาล่ะล่ะต้องมีนะต้องมีครับ
เออ ต้องต้องมีต้องมีค่ะ
ก็ลองเลือกกันดูนะครับผม
ค่ะอ่ะ ส่วนช่วงหน้าเรื่องดังปังๆมาดูเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่ทำให้น้ำหนักตัวขึ้น เกิดจากอะไรและทำยังไงได้บ้างสักครู่ค่ะ
ต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆนะครับผมและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆนะครับกับเรื่องโควิด สิบเก้า ทำให้น้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้น
โอ้โห จะบอกว่าไม่จริงก็ไม่ได้เลยจริงๆเนาะ
จริงมากๆนะครับผมเพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะคือทำให้คนเราเนี่ยก็ไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ก็ต้องทำงาน
ค่ะ
work from home อยู่ที่บ้านนะครับผมแล้วก็บางทีก็เครียดไงเพราะว่าเครียดก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวกินนู่นกินนี่น้ำหนักตัวก็ขึ้น
ใช่ อืมก็คือ
นะแล้วก็ระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเกิดมาตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า
อืม
นะครับผมก็มีการเปิดเปิดปิดปิดของเรื่องของระบบต่างๆของสังคมต่างๆเราเรื่องของยิมต่างๆฟิตเนสต่างๆก็ต้องปิดไป
ใช
ทำให้คนเนี่ยก็ไม่สามารถจะเข้ายิมเข้าฟิตเนสได้นะครับก็ไม่ได้ออกกำลังกายกัน
่ ค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายอยู่บ้านกล้ามเนื้อหด ไขมันเพิ่ม รูปร่างก็ไม่ firm ด้วยนะคะ เขาก็เลยมีการบัญญัติคำใหม่ออกมาด้วยนะว่า quarantine สิบห้า ค่ะ ก็คือ quarantine สิบห้า เป็นช่วงที่โรคระบาดใหญ่เนี่ยทำให้ต้องกักตัวน้ำหนักก็เลยขึ้นมา สิบห้า ปอนด์ หรือถ้าเป็นกิโลกรัมของคนไทยก็คือประมาณ เจ็ด กิโลกรัมนั่นเอง
โหนี่เขาเป๊ะมากเลยนะ
เป๊ะมาก
คือเจ็ดกิโลจริงๆอ่ะตอนนั้นน่ะผมอ่ะ
เจ็ดกิโลอ่ะ มันใช่ไหมมันจะอยู่ที่เลนส์ประมาณ ห้าถึงเจ็ดถึงแปดอะเราว่าประมาณนี้สำหรับคนที่น้ำหนักตัวขึ้นแบบปล่อยตัวเลยนะ
เออ จริงๆจริงๆ ครับ
ซึ่งที่แอฟริกาใต้นะคะที่เขาทำการล็อกดาวน์ประเทศรอบที่สองปลายเดือนมีนาคมจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยจากการสำรวจนะคะพบว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนแอฟริกาใต้เนี่ยน้ำหนักตัวขึ้นจริงๆในช่วงล็อกดาวน์มีโพลสำรวจค่ะของ Pharma Dynamics นะคะเป็นผู้ผลิตยาโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดรายใหญ่ที่สุดของแอฟริกาใต้เขาสำรวจผู้ใหญ่ในแอฟริกาใต้เนี่ย สองพัน คน
อืม
เขาบอกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการล็อกดาวน์ค่ะมีผลลบต่อพฤติกรรมการทานอาหารแล้วก็ออกกำลังกายโดยทานเยอะกินข้าวเยอะแต่ออกกำลังกายน้อยเพราะว่ามันเครียดแล้วก็กังวลกับอนาคตที่กำลังจะมาถึง
จริงเนาะเพราะว่ามันมีปัญหาต่างๆตามมาด้วยเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ยมันก็เกิดภาวะเครียดเกิดขึ้นแล้วบางคนนะยิ่งเครียดยิ่งกิน
อืม ใช่ ใช่
บางคนยิ่งอกหักยิ่งกิน
ใช่
เนาะคุณเป็นไงคุณเป็นไหมช่วงอกหัก
เออ ไม่อกหัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ขายของนี่เราโสดแล้วเราก็เต็มที่เลย
อ๋อเหรอ คือเราไม่อกหักเราก็ต้องบอกเราอกหัก
เมื่อกี้เรา sport bra ไปแล้ว คุณเลือกเอาเลยต่อไปหูคุณจิ้มได้เลย เดี๋ยวคุณเชื่อไหมว่าเทปนี้ออกเทปนี้ออกไปนะ
เศร้าค่ะเหงามาก
คุณไปดูใน inbox direct message คุณ
เหงามากเศร้ามากตอนนี้จิตใจว้าเหวโอเคไหม
โอ้โห ดีมาก
<laughs> เราอะ
ครับ เมื่อกี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วใช่ไหมครับผม
ค่ะ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับบอกว่ามีน้ำหนักตัวขึ้น สองถึงห้า กิโลกรัม สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัวขึ้น หกถึงสิบ กิโลกรัม สี่เปอร์เซ็นต์บอกว่าน้ำหนักตัวขึ้นเกิน สิบ กิโลกรัม
โอ้ย
เกิน สิบ นี้ไม่ไหวนะคุณ
ใช่แล้วยังมี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะบอกว่าซื้ออาหารหรือว่าสั่งอาหารมาทานที่บ้านซึ่งข้อเนี้ยเราว่าคนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะ
ผมว่าทำกันเยอะแน่นอน
พอเราเห็นมอเตอร์ไซค์รับส่งอาหารกันแบบโอ้โหทุกเวลา
อืม ใช่ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าทานตามมีตามเกิดนะคะเพราะว่าหลายครอบครัวก็ได้รับผลกระทบทางด้านการเงินเหมือนกัน
นอกจากนี้นะครับก็น้ำหนักตัวขึ้นแล้ว สัตว์เลี้ยงที่บ้าน น้ำหนักขึ้นด้วยอีก
ด้วยเหรอ
ใช่ อ้วนขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันเป็นภาวะที่ตามมา
ค่ะ
นอกจากสัตว์เลี้ยงที่แอฟริกาใต้นะครับ น้ำหนักตัวขึ้นแล้ว สุนัขที่อเมริกาก็น้ำหนักตัวขึ้นเช่นกัน
โหคือที่อเมริกานะคะเขามีการทำโพลสำรวจนะคะโดยบริษัทประกันสุขภาพของสัตว์เนี่ยแหละสำรวจเจ้าของสุนัข หนึ่งพัน คน
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะบอกว่าสุนัขที่บ้านน้ำหนักตัวขึ้นช่วงโควิด สิบเก้า
อืม
แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยอมรับว่าให้ขนมสุนัขทานมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะว่างป่ะก็เลยเล่นอ่ะลูกกินนมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ว่างด้วยแล้วซื้อมาเหลือด้วยบางที
ใช
กินไม่หมดสั่งเกินตัวเองนะครับผม
่ ใช่
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยอมรับว่าให้อาหารคนกับสุนัข เวลาที่สุนัขมานั่งโต๊ะแล้วนั่งตาละห้อย
อ๋อ
คือเราให้อาหารที่เรากินอะเวลาที่เรากินอยู่แล้วก็แบบเออสงสารหมาก็ให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆไม่สมควรก็ควรจะเป็นอาหารของเขาโดยเฉพาะนะคะ
ไม่สมควร ครับผม
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะยอมรับว่าเวลาที่ตัวเองน้ำหนักตัวขึ้นสุนัขที่บ้านก็น้ำหนักตัวขึ้นตามไปด้วย
อืมไปกันหมดคราวนี้นะครับ
ใช่
สำหรับคำแนะนำในการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับผมแล้วก็ออกกำลังกายเวลาที่เรา work from home เนี่ยมีดังนี้ครับผม
ค่ะ
ใส่ชุดออกกำลังกายอยู่บ้านอย่างคุณ
<laughs> อันนี้ทำ
ทำไหม
ทำใส่นอนเลย
เฮ้ยเหรอก็ใส่ชุดกีฬานอนเหรอไม่อาบน้ำเอาออกกำลังกายเสร็จนอนเลย
อืม ก็ไม่หมายถึงว่าใส่นอนดีแล้วตอนเช้าตื่นมาก็ออกกำลังกายเลย
แล้วค่อยอาบน้ำทีเดียว
ใช่
เอออันนี้ก็ดีนะครับผมผมเองก็เป็นเหมือนกันใส่ชุดแบบใส่ชุดเตะบอลอยู่บ้านอ่ะ
ใช่ อืม
คือเวลาที่เราแบบอยากจะออกกำลังกายก็สามารถทำได้เลย
ค่ะ
คือบางทีคนใส่ชุดนอนอ่ะนึกออกปะมันไม่ได้มีแรงจูงใจในการออกกำลังกายต่อเพราะว่าคุณกว่าคุณจะคิดว่าเดี๋ยวต้องไปใส่เสื้อผ้าอีกเดี๋ยวต้องไปนู่นนี่หมด
ใช่ ขี้เกียจแหละ
ขี้เกียจแล้วไม่อยากทำแล้ว
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ วางพวกอุปกรณ์กีฬาที่มันสามารถแบบขยับเขยื้อนได้อย่างดัมเบลอะไรเงี้ยไว้ที่โต๊ะทำงานข้างๆก็ได้
อืมอ่านอ่านอยู่
นะครับเวลาที่เรา เออโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยฮัลโหลก็สลับข้างกันได้
แล้วถ้ามีหอบไปในโทรศัพท์ทำไง
ทำอะไรอยู่ลูก หอบทำไมอ่ะ
ออกกำลังกายค่ะแม่
อยู่ใครออกออกกำลังกาย
อ่ะแล้วก็ตั้งเวลาเตือนไว้ด้วยนะคะว่า
ครับ
จะต้องลุกขึ้นจากโต๊ะทำงานแล้วหลายคนพอ work from home
อืม
ข้าวก็มาวางตรงหน้าเลย
ใช่
ขนมก็มาวางตรงนี้เลยนั่งทำงานไปด้วยกลายเป็นว่าไม่ลุกไปไหนเลยค่ะจากโต๊ะทำงานเพราะฉะนั้นนะคะตั้งเวลาเอาไว้ได้ว่าเอ๊ะนี่เรานั่งครบสองชั่วโมงแล้วนะเราควรลุกออกไปเดินรอบบ้านหน่อยไหม
ยืดเส้นยืดสายบ้างนะครับเดี๋ยวจะเป็น่แผลกดทับซะ
ใช ถูกต้อง
ครับผม
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องของการที่น้ำหนักตัวขึ้นในช่วงของโควิดนะคะแต่ละรอบไหนๆก็มาบอกกันแบบนี้ทุกคนก็ลองเอาทริคที่เรามาบอกเนี่ยไปปรับใช้ในช่วง
อืม
work from home อยู่บ้านก็ได้
ใช่ครับผม
ค่ะ อยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กันแล้วนะคะกับคุณอาพิษณุค่ะสวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
า
คุณอาครับในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยนะครับคือผมเชื่อว่าทุกอาชีพแหละน่าจะมีปัญหากัน แล้วก็อยากรู้ว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับกีฬากอล์ฟเนี่ย นั่นคือหนึ่งในอาชีพที่แบบหลายคนอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้สนใจเขาอะก็คืออาชีพแคดดี้เนี่ยฮะ
ครับ
อืม
อยากรู้ว่าเขาแบบ ประทังชีวิตกันยังไงอะครับ
อ๋อเป็นห่วงอ๋อ
อืม
ต้องกินน้อยใช้น้อย กินใช้อย่างประหยัด
ครับ
เพราะว่าอย่างสนามกอล์ฟที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
จากญี่ปุ่นจากเกาหลี ช่วง high season ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนกุมภาเนี่ย รายได้จะดีมาก แต่ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว
อ่า
ก็อยู่ลำบากหน่อย ก็ต้องกินใช้อย่างประหยัด
แล้วรายได้ปกติของของอาชีพแคดดี้เนะครับคุณอาเขาเขามีเปอร์เซ็นต์แบ่งกันยังไงอะครับ
อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วแคดดี้ไม่ได้มีเงินเดือน
อืม
ค่ะ
ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเลย ก็คือค่าออกรอบกับทิปพิเศษ
ครับ
เฉลี่ยคนหนึ่งก็ประมาณ
อ๋อ
เจ็ดถึงแปดร้อย บาทต่อต่อวัน
อันนี้คือค่าออกรอบเหรอคะ
ครับ เจ็ดแปดร้อย บาทต่อวัน แต่ถ้าหากว่าเป็นคนเก่งฝีมือดี มีคนที่มาประจำบ่อยๆ ใครมาเล่นก็ต้องเรียกเธอ เพราะว่าเธอกระฉับกระเฉงว่องไวมาก
ดูไลน์ช่วยดูไลน์อะไรเก่งอะไรใช่ไหม
ใช่อย่างนี้ก็อาจจะได้เป็น หนึ่งพัน สองพัน บาทหรือมากกว่านั้นแล้วแต่
อ
อย่าง
ื
อืม
ผมนี่เป็นนักกอล์ฟที่ไม่เคยพึ่งพาแคดดี้ในการดูแล
ม
เราดูแลตัวเองได้ตลอด แต่ผมต้องการแคดดี้ที่ว่องไว ทันใจ
ครับ
ไม่ใช่เราเดินมาถึงลูกแล้ว ยังเดินมาอีกไกลใช่กว่าจะถึงเราอีกตั้งสิบวินาทียี่สิบวินาทีมันทำให้เราเสียจังหวะ
อืม
อย่างนี้ก็
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ถูกใจ ผมชอบคนที่
อืม
อ๋อ
เร็ว
แล้วมีคนที่ประจำไหมครับคุณอาของคุณอาเองน่าจะมี
ไม่มีไม่มีขออย่างเดียวคือบอกหัวหน้าแคดดี้ว่าผมขอแคดดี้ที่กระฉับกระเฉงว่องไว
อ๋อ
อ๋อชอบคนกระฉับกระเฉงคุณอาแล้วหนูสงสัยในเรื่องของรายได้เขาอะค่ะว่าค่าออกรอบกับทิปที่เขาได้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากันนะคะ
อืม
ผมว่าเดี๋ยวนี้ทิปจะมากกว่า เพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นกติกากวน ว่าทุกปีเราจะปรับค่าใช้จ่ายให้แคดดี้เนี่ยตาม เศรษฐกิจ
ครับ
อ๋อ
ถ้า เศรษฐกิจมันมันแพงขึ้นทุกอย่างมันแพงขึ้นเราก็ทิปเขามากขึ้น
อืม
ทุกปีก็จะขยับขึ้นเรื่อยอย่างปัจจุบันนี้สิบแปดหลุมค่าแคดดี้ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทเราจะทิปให้ห้าร้อยบาท
โอ
นี่เป็นก๊วนของเรา
โอ
้ย
้
อยากให้ทุกก๊วนมีกติกาแบบคุณอาแคดดี้จะได้แบบดีใจเนาะ
ใช่ ก็น่ารักนะฮะ
ผมว่าทิปห้าร้อยก็เป็นปกติมั้งเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เนาะผมว่าน่าจะกำลัง
มีแคดดี้ที่ที่ไม่มีผลกระทบจากโควิด
กลาง
สิบเก้า ก็คือแคดดี้จะใน พี จี เอ Tour ใน แอล พี จี เอ Tour ซึ่งเป็นแคดดี้อาชีพเขาก็ยังมีรายได้ประจำอยู่ทั้งรายได้ต่อสัปดาห์อาจจะ สองพัน ถึง สามพัน สี่พัน ดอลลาร์ต่อสัปดาห์แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของเงินรางวัลที่ได้ ถ้านักกอล์ฟที่เราแบกถุงเขาได้แชมป์ เราก็จะได้แบ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ติดอันดับ top สิบก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เงินรางวัลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัล
อืม
ๆโอ้เขาก็มีสัดส่วนที่แบ่งกันไปกับกับเขา
เป็นกติกาเพราะแคดดี้ของเขามีสมาคมแคดดี้
อ๋อ
แล้วอยากรู้ว่าแคดดี้ของไทเกอร์วูดนะฮะอดีตที่ชื่อ
อ๋อสตีฟวิลเลียม
ใช่ครับคนเนี้ย
โอ้เป็นคนที่รวยมากปัจจุบันนี้ Forbes บอกว่ามีทรัพย์สินตั้ง ยี่สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ก็คิดเป็นเงินไทยก็หกร้อยล้านบาท
หกร้อยล้าน
แคดดี้
ไม่แต่เขาเป็นแคดดี้
อ๋อเข้าใจ
อดีตมือหนึ่งของโลกไทเกอร์วูดไง
คือเป็นแคดดี้ที่เก่งเนี่ยสามารถจะเลือกนักกอล์ฟที่เราแบกถุงได้
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่สมมุติว่าแบบใครเนาะที่แบบทำอาชีพนี้อยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบอ่ะถ้าที่ผ่านมาเรายังกระฉับกระเฉงไม่พอห
ครับ <laughs>
รืออะไรเงี้ยลองแบบปรับตัว
ครับ อืม
เนาะเพราะว่าก็มีผลต่อการตัดสินใจของนัก
ใช่
ใช่ครับ
กอล์ฟเวลาไปเล่นด้วย
ถูกต้องครับ
จริงๆผมว่านักกอล์ฟทุกคนก็น่าจะเห็นแหละว่าแบบแต่ละคนที่มาเป็นแคดดี้ให้เราเนี่ยเขามีความตั้งใจมีความทุ่มเทแค่ไหน
เนี่ย ใช่ ค่ะ
เวลานักกอล์ฟออกรอบบางทียังต้องมองแคดดี้ของเพื่อนร่วมก๊วน
เนาะ
โอ้ที่เก่งวันหลังต้องจีบปีหน้ามาเซ็นสัญญากับฉันไหม
อ่า อ่า
อืมคนละจีบนะคุณผู้ชมจีบในที่นี้ไม่เหมือนกันคือก็คือว่าเออทำงานเก่งไม่ได้ไม่ได้จีบแบบชู้สาวนะ
นั่นแหละจริงๆ เออคนละจีบ คือเขาทำงานเก่ง ก็ผมว่าจริงๆแล้ว เออจริงๆแล้วคืออาชีพแคดดี้ก็สามารถทำให้ตัวเองแบบไต่เต้าขึ้นไปได้จากจากผลงานของตัวเองนี่แหละ
เออ ไต่เต้าผลงาน
อ่าไต่เต้าผลงานของตัวเองพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปได้ทำให้คนอื่นแบบเฮ้ยอยากมีเราเป็นแคดดี้หารายได้เพิ่มมากขึ้นไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเค อ่าใช่มีส่วนมีส่วนนะ
ครับ
ใช่ครับผม
คะอ่ะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะอยากรู้เรื่องอะไรคือไม่ผิดหวังจริงๆนะคะที่จะถามคุณอาคุณอาตอบได้ทุกเรื่องจริงๆ
ใช่ครับ จริงๆครับผม
ในแวดวงของกีฬาวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณอามากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณอาครับ ครับแล้ววันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันแห่งนี้ครับกับรายการ
ปอดปังปัง
สปอร์ตปังปัง วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ